ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตฟรีดีแทคนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ต ฟรีตัวเก่าแล้วก็เน็ตฟรีตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชม รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 กันเลยนะครับรหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 1 กดดอกจัน103ดอกจัน2สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็ใช้งานได้นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 2 นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน159สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 3 นะครับกดดอกจัน104ดอกจัน850สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนานถึง 10 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน103ดอกจัน680สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็ใช้งานได้นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน104ดอกจัน211สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว3กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 6 นะครับกดดอกจัน103ดอกจัน8สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีดีแทคตัวที่ 7 นะครับตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจัน399ดอกจัน899สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ